เมื่อวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง นายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง กล่าวต้อนรับคณะผู้บริหาร สมาชิกสภา ข้าราชการ และเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดทั้ง 14 จังหวัดภาคใต้ เพื่อร่วมประชุมเตรียมการจัดการแข่งขันกีฬาอบจ.คัพภาคใต้ ครั้งที่ 16 ประจำปี 2559 โดยมีนายเศรษฐ์อัญญุฟี นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปัตตานี ในฐานะประธานสมาพันธ์อบจ.ภาคใต้ เป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ สำหรับการแข่งขันกีฬาอบจ.คัพภาคใต้ครั้งที่ 16 ประจำปี 2559 นั้น องค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันและจัดขึ้นระหว่างวันที่ 2-8 กุมภาพันธ์ 2559 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง ต่อมาวันที่ 4 สิงหาคม 2558 ณ สนามโรงเรียนพัทลุงพิทยาคม ตำบลควนมะพร้าว อำเภอเมืองพัทลุง นายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นประธานเปิดการแข่งขันกีฬาอบต.ควนมะพร้าวคัพครั้งที่ 15 ประจำปี 2558 โดยมีนายบุญคล่องชัยศรี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลควนมะพร้าว คณะผู้บริหารสมาชิกสภา และประชาชนร่วมให้การต้อนรับ วัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนประชาชนในหมู่บ้านตำบลมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ อีกทั้งเปิดโอกาสให้เยาวชนและประชาชนได้พัฒนาทักษะด้านการแข่งขันกีฬาของตนเอง เพื่อก้าวไปสู่การแข่งขันในระดับต่างๆต่อไปในอนาคต ถัดมาวันที่ 5 สิงหาคม วันประวัติศาสตร์วงการกีฬาจังหวัดพัทลุง เมื่อประชาชนกว่า 5,000 คน ร่วมชมขบวนพาเหรดของเหล่าบรรดาหน่วยกีฬากรีฑาจากอำเภอต่างๆทั้ง 11 อำเภอ ที่ทยอยเข้าสู่สนามกีฬากลางจังหวัดพัทลุง จากนั้นนายวิสุทธิ์ธรรมเพชร นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นประธานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดพัทลุง ครั้งที่ 66 ประจำปี 2558 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 4-7 สิงหาคมที่ผ่านมา วัตถุประสงค์เพื่อเฟ้นหานักกีฬาเข้าสู่การแข่งขันระดับชาติต่อไป ต่อมาวันที่ 7 สิงหาคม นายสมชายอินปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง เป็นประธานมอบเหรียญและถ้วยรางวัลแก่นักกีฬา พร้อมกล่าวปิดการแข่งขันกีฬากรีฑานักเรียนนักศึกษาและประชาชนจังหวัดพัทลุงครั้งที่ 16 ประจำปี 2558 ท่ามกลางผู้ปกครองนักเรียนร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจแก่บุตรหลานเต็มอัศจรรย์ทั้งสองฝั่ง ส่วนช่วงค่ำวันที่ 8 สิงหาคมที่สนามโรงเรียนพัทลุงเป็นการแข่งขันกีฬาภาคกลางคืน นายอดุลกลับสุขใส รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงเปิดการแข่งขันกีฬาซัดต้มกีฬาพื้นบ้านของจังหวัดพัทลุงซึ่งมีผู้เข้าร่วมแข่งขันหลายคู่ด้วยกัน นอกจากนี้ยังมีการแข่งขันกีฬาตะกร้อรอดห่วงและมวยไทยท่ามกลางกองเชียร์ที่มาเชียร์จำนวนมาก ปิดท้ายวันที่ 9 สิงหาคม เมื่อเวลา 19:30 น.พลโทปราการชลยุทธแม่ทัพภาคที่ 4 เดินทางมาเป็นประธานเปิดงานเมาริดกลางจังหวัดพัทลุงคืนที่ 2 ณ สนามหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาภาค 4 อำเภอป่าบอนจังหวัดพัทลุง โดยมีดร.วินัยบัวประดิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุง นายวิสุทธิ์ธรรมเพชรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดพัทลุงและผู้นำศาสนาอิสลามจังหวัดพัทลุงร่วมให้การต้อนรับ โอกาสนี้ร้อยตำรวจเอกดร.นิติภูมินวรัตน์อดีตสมาชิกวุฒิสภาบรรยายหัวข้อพิเศษศาสนาอิสลามในต่างแดนซึ่งได้รับความสนใจจากพี่น้องมุสลิมและผู้เข้าร่วมงานจำนวนมาก